คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยมีปัญหาเรื่องเครื่องแหลกใช่ไหมครับ อ่ะเครื่องมันแหลกแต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 กเครื่องมันแหลกแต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 ก เราแนะนำแอปนี้เลย แอป iClean รู้ไหมแอปดีดียังไงโดเรมอน แง่แง่แง่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ แอปนี้มันดีอย่างนี้ยังไงล่ะ แอปเนี้ยมันสามารถล้างขยะในโทรศัพท์ของเราได้ จริงเหรอจริงเหรอเนี่ยมันก็ขึ้นแบบนี้ให้เรากดตรงนี้ไปเลยนะ แล้วมันก็กำลังจะสแกนขยะนะโอ้จริงเหรอเนี่ย ใช่ใช่แล้วล่ะโดเรมอน น่าเชื่อถือไหมเนี่ย น่าเชื่อถือเลยโดเรมอน นี่นะ มันก็จะบอกว่ามีขยะจากแอปไหนบ้างแล้วเราก็กดคำว่าล้างขยะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยล่ะโดเรมอน เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอใช่ละแค่นี้นายก็สามารถทำความสะอาดเครื่องได้แล้ว อืม สุดยอด แล้วก็มีระบบนี้ด้วยนะเป็นระบบเร่งความเร็วความจำจริงเหรอ ใช่แล้ว เนี่ยมันก็จะขึ้นประมาณว่าเร่งความเร็วสี่แอปเรียบร้อยโหดีที่สุดเลย แถมมันยังลดอุณหภูมิ ซี พี ยู อีกด้วย ทำให้เวลาเราเล่นเกมหรือว่าเราทำงานในโทรศัพท์มือถือของเราจะไม่จะไม่ร้อนยังไงล่ะค่ะดีจังเลย แถมยังมีโหมดประหยัดไฟฟ้าอย่างแรงด้วยอ๋อสุดยอด แถมอันเนี้ยโอ้ฉันชอบมากเลยนะ เวลาฉันแบบคุยไลน์อ่ะฉันก็ใช้นี่เลยล้างขยะไลน์ จะบอกนะว่าถ้าฉันใช้โปรแกรมถ้าฉันล้างขยะไลน์เนี่ยฉันก็จะคุยกับกิ๊กได้ง่ายๆเลยสิใช่เฮ้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกโดเรมี่เลยนะเอ้ยมีจัง <laughs> แล้วมันก็สามารถเร่งความเร็วเกมได้ด้วยล่ะ สมมุตินะ ถ้าเกิดเราจะเล่นเกมแบบ พวก แบบ นั่งไงดีอะ อ่ะสมมุติละกัน เราจะเล่นเกม Roblox นะดูนะ เนี่ยแล้วมันก็จะโหลดประมาณนี้นะโดเรมอนอ๋อประมาณนี้นี่เอง ใช่ เนี่ย รอดูเลยนะ ฉันว่านะมันน่าจะลื่นขึ้นแน่นอนเลย ง่ายฉันว่าเหมือนกันโอ้ดูตรง loading สิ มันลื่นไม่เหมือนตอนก่อนเลยนะ เฮ้ยทำไมมันเร็วจังเลยนี่ ใช่แล้วใช้แอปเนี่ยทุกอย่างก็เร็วหมดแหละ เฮ้ยดูสิทำไมมันเร็วจังเลยสุดยอดไหมล่ะ เฮ้เป็นไง สุดยอดเลยใช่ไหมโดราเอมอน ใช่แล้วนะทุกคนนะครับ อย่าลืมไปโหลดกันนะครับแอป iClean วิธีการโหลดก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ App Store แล้วก็พิมพ์ว่า i แล้วก็คำว่า clean แล้วก็จะเจอเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดได้เลย แอปดีแบบนี้อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ iClean ก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผม ดูกับผมนะครับ Trainkung Channel นั่นเองครับผม วันนี้นะครับผม ตอนแรกนะครับ ผมคิดว่าจะกลับไปเล่น Among Us นะครับผม แต่พอผมมาดูใน YouTube นะครับ กระแส Solar Smash เนี่ยแรงเพราะมีการอัปเดตใหม่ จะมีอะไรบ้างไปดูนะครับผม มา เรามาดูกันเลยว่าอัปเดตใหม่จะเป็นยังไง โอ้อย่าบอกนะว่ามีอาวุธใหม่ เฮ้ยเฮ้ยมีสายฟ้าเพิ่มเข้ามาใหม่ครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่เหลือเคยลองหมดแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย อืมแช่แข็ง อย่างนี้นี่เองแป๊บนึงนะผมจะทำให้โลกกลายเป็นโลกน้ำแข็งไปเลยครับทุกคน นี่ฮะ โลกน้ำแข็งนะคะ แล้วผมจำได้นะครับว่ามันมีอัปเดตใหม่เกี่ยวกับมังกร ถ้าเกิดเรากดตรงนี้นะครับผม เฮ้ย เห็นไหมครับ มันบังคับมังกรได้ ปล่อยพลังเหรอ นี่ปล่อยพลังอย่างนี้ ถ้าเราสร้างพลังใส่เข้าไปก็จะเป็นพลังอย่างนี้ นี่ผมน่าจะเป็นแบบนี้ ระเบิดตายไปเลยโอ้ เอาอีกตัวหนึ่งมาครับทุกคน แต่ถ้าผมเอามังกรตายครบสามตัวแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูอัปเดตใหม่ที่มันมานะครับผม มามามา ก่อนก็คือผมรีวิวอัปเดตใหม่ไปสองอันแล้วนะ คือปืนแข้งกับมังกรโอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งมา อืม ผมจะเข้าไปในซอกที่มันลึกกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม ไปไปไปเราเข้าไปเลยนะ อืมทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า อืมทำลายทุกอย่างที่ไม่ชอบ ไม่ชอบอันไหนทำลายอันนั้น เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยตายครบสามตัวครับ เราไปดูอัปเดตใหม่กันเลย อัปเดตแรกนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับพวกดาวที่เพิ่มมาใหม่ครับ มีเยอะแยะมากมายเลย และอัปเดต นี้นะครับผม การสร้างโลก นี่ โอ้โห โลกมีแต่มหาสมุทร เพิ่มแผ่นดินได้ไหมอ่ะ เพิ่มแผ่นดิน หึ ไม่เห็นมีแผ่นดินเลย ไหน ไม่เห็นมีเลยฮะ หลอกผมอ่ะ ไม่เอาละ อันนี้คือเพิ่มประชาชนอย่างนั้นเหรอ อ้าว เดี๋ยว โอ้โห เต็มโลก เต็มโลกเลย อัน อันนี้เยอะเกิน เยอะเกิน ไม่เอา ไม่เอา สีเหรอ เฮ้ย อันนี้คือพื้นหญ้าแน่นอนเลย พื้นหญ้านะ หญ้าเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะ เออ ดวงอาทิตย์เหรอ อาทิตย์ก็เอาเป็นสีเหลืองอะ เออ เป็นสีเหลืองเลย น้ำ น้ำก็สีเหลืองอะอ่า น้ำเยี่ยว เออ น้ำเหลืองอ่อยแย่ อันนี้คืออะไรเนี่ยฮะ ชั้นบรรยากาศโลกเหรอ อ่ะ เป็นสีเหลืองมาเลย อันนี้คืออะไรครับผม หิมะ อู้ my god นี่คือความเย็นนะครับผม ความเย็นก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ครึ่งโลก อันนี้คืออะไรเหรอครับผม ฮะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ผมปรับไว้กลางๆแล้วกันนะ อันนี้คือหินใช่ไหมครับ เฮ้ย ทุกคนดูดิ มีบาเรียด้วย อ่ะ พอเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง เอาเป็นแบบ เอ่อ ที่อัปเดตใหม่มานะครับ อันนี้ เร่งความเร็วไปเลย เอ๊ะ ปุ้ม เฮ้ย อ่ะ งั้นผมจะลองอันนี้ดูนะครับผม นี่ อันนี้แหละ สุดยอดท่านพระเจ้า อันเนี้ยโคตรโหด เอ้า เออ เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย จริงว่ะครับ แล้วก็ บ้านเรียยังอยู่เลย เอ้า งั้นมันก็จะกลายเป็นก้อนเศษหินนะดิทุกคน อ่ะ เนี่ยทำอย่างนี้แหละง่ายกว่า โอ้แล้วมันก็จะเพิ่มความใหม่อ่ะทุกคน อ่ะ โอเค กลับโลกเดิมก็ได้ แต่ผมสนใจ เอ่อ ดาวเสาร์อ่ะ นี่ อู้ โฆษณา โอเค โฆษณาเสร็จแล้วทุกคน มา เรามาต่อกันเลยดีกว่า นี่คือดาวเสาร์ของเรานะครับผม เอางี้นะครับผม ผมจะลองเอาบาเรียให้ดาวเสาร์ให้เต็มเลยนะครับผม นี่เอาบาเรียให้เยอะมากเลยนะครับผม แล้วผมจะลองเอาซูเปอร์โนวาปะทะ เออ บาเรียนะครับผม ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่เต็มๆเลยนะ พร้อมหรือยังครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วบอกผม สาม ไม่สอง ไม่หนึ่งด้วย แต่เอาไป ผมว่าไม่รอด ผมดูไม่ทันเลย ผมดูไม่ทันเลยอ่ะ อย่างเงี้ยผมว่าโลกแตก ผมว่าโลกแตก เออ แต่กลายเป็นฝุ่นแน่ นั่น นั่น โอ้โห เขาสวยอะทุกคน ไม่ใช่โลกแตก ดาวเสาร์แตก หืม อ่านเร็วๆเลยแล้วกันนะนี่ ว้าว ทุกคนดีๆก็ช่วยเลย เฮ้ย ช่วยจัด อืมเรีบรีบ รีบรีบระเบิดไปเถอะเนาะเออ ระเบิดตายไปละ ตายไปซะ นะ อ่า ไปไป ผมอยากรู้ว่าบั๊กนี้ไม่ใช่บั๊กแหละ มันจะยังอยู่หรือเปล่าแบบนี้แป๊บหนึ่งอ่าประมาณนี้ แล้วลงไปประมาณนี้นะ เออหายไปไหนวะ อ๋อผิดที่ครับไม่ใช่สหรัฐอเมริกาต้องตรงนี้ เออ บั๊กหายแล้วเหรอวะ ปกติมันจะ ไม่ใช่เหรอ เอ้า งั้นบั๊กที่สองอันติดกันมันยังหายอยู่ไหมเนี่ย อืมอืม โอเค อันนี้คืออ๋อผมน่าจะเคยทำไปแล้วนะอันนี้ ใช่ผมน่าจะเคยทำไปแล้วอันนี้ เราแค่จะมาดูอัปเดตใหม่เฮ้ย อัปเดตใหม่ อัปเดตใหม่อันแรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับฟ้าผ่านะครับผมเราจะผ่าตรงขั้วโลกใต้นะครับผม ผมไม่ได้ปรับมันนะ เนี่ยไม่มีที่ปรับด้วยซ้ำค่ะทุกคน ดูดิขั้วโลกเหนือก็ต้องไปเหมือนกันนะ หุยแค่สองครั้งคนเหลือศูนย์เอ็มแล้วเหรอวะ สุดยอดอันต่อไปนะครับก็จะเป็นอันนี้นั่นเองป่ะ ดูกัน เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ดูกันดูดิเฮ้ยเบาโอ้เฮ้ยทั้งโลกเลยเหรอ ทั้งโลกอะทุกคน อันต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของแช่แข็งเราเคยเอาไปแล้วอันนี้คือแสงอะไรก็ไม่รู้ครับผมจะลองยิงดู เฮ้ยทำไมยิงไม่ได้อ๋อโอเคครับมาแล้วเฮ้ย จริงดิทุกคนเฮ้ยเราสามารถบัดหน้าคนได้เลยนะเนี่ย นี่นี่ <laughs> นี่เป็นไงตื่นดิโอ้โหลูกกระตาโบน่ากลัว น่ากลัว ต่อไปนะครับอันนี้น่าจะเป็นอัปเดตอันสุดท้ายแล้วที่เกี่ยวกับมังกรนะครับผมนี่ครับ ฟิล ถ้าเราปล่อยไปปกติมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรากดลิงแล้วเรากดปล่อยแล้วจะสามารถบังคับมังกรได้ทุกคนเฮ้ยเพื่อนเราปล่อยพลังใส่เพื่อนได้ไหมทุกคน ปล่อยใส่เพื่อนได้ไหม เพื่อนมานี่หน่อยปล่อยพลังใส่หน่อย โอ้เป็นไงหืมสุดยอดอ่ะ เออสุดยอดเดี๋ยวผมจะดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรแอตแลนติก อ้าวไม่เป็นอะไรเลยเหรอ แล้ววันวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บุยบุย อย่าลืมใช้